มาจากออฟฟิศพี่ก่อน ทุกอย่างเริ่มที่บางพลัด
นี่ของกินเริ่มจากบางบัวอ๋อนี่ไงโลตัสบางใหญ่ก็
อ๋อก็นี่ไง
แล้วเนี่ยหนูก็ต้องเริ่มมา
นี่ไง
อ๋อ ก็เนี่ย
จากบ้านน้องนี่แหละ
ก็ใกล้บ้านกรีนนี่มา
ใช่ใกล้
ไหนวะไหนที่จุด
ก็ออกเส้นพุทธมณฑลใช่ไหม
นี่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 
แต่ต้องเข้านี่โตโยต้า
ตรงข้ามปังบางปัง ตรงโตโยต้าเลี้ยวซ้ายถ่ายรูป
มีตั้งหลายโตโยต้านี่มันโตโยต้าไหนโตโยต้าข้างบ้านกีป่ะโตโยต้าที่เมื่อเช้าป่ะ
เดี๋ยวพี่ส่งให้ โตโยต้าสวนผัก
เดี๋ยวนะ
คนละเรื่องอีก
อ๋อโอเคนี่คือเส้นแบบอ๋อนี่มันทางบ้านไปบ้านกรีนนะเนี่ยนี่คือ
คนละทาง
อืม
บ้านกรีนเลยเนี่ย
อืม ใช่
คือย้อนกลับไปอ่ะคือกินคือกินออกจากหมู่บ้านกินก็ตรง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 อย่างเนี้ยกินต้อง
แป๊บนึง
อ๋อ
เจอโตโยต้า
นะไอ้นี่ไอ้ที่ข้างหน้า
นี่เดี๋ยวก่อนนี่นี่แก๊สตรงนี้พระรามห้ามาใช่ปะถ้ามาเนี่ยมันจะเลี้ยวขวาแต่อันเนี้ยเลย
เมื่อเมื่อกี้ที่เราตามรถไฟฟ้ามาใช่รถไฟรถกองมาใช่ตรงนี้ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ดินี่ถนนรัชพระรามห้า
พระรามห้า
ใช่ดิตรงนี้วง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ของน้องที่ตรงนี้อยู่ตรงนี้บ้านกรีนอยู่แถวนี้เนี่ยบ้านกรีนอยู่แถวนี้
นี่บ้านกรีนแล้วเนี่ยโลตัสบางใหญ่ นี่โลตัสบ้านนี่บ้านกรีนฝั่งนี้
เออ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เลยบ้านกรีนมาก็ตรง
อ่าปตทซื้อคาเทคข้ามอันนี้ไม่ต้องดูหรอก
อันนี้มันเป็นวงเวียนในนี่ไง
มันจะเป็นทางเนี่ยตลิ่งชันอ่ะทางที่หกโค้งที่จะไปเส้นบรมอ่ะเนี่ยเนี่ยก่อนถึงที่จะไปเส้นบรมอ่ะ
เนี่ยก่อนถึงที่ถ้าตรงเนี้ยออฟฟิศพี่อะตรงมาแล้วเลี้ยวเนี่ย
ตรงข้ามอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านชมชื่นอ่ะ
นี่สมมติตรงนี้ออฟฟิศพี่ใช่ป่ะมาจากตั้งงดเสร็จแล้ว
เออนั่นแหละทางนั้นแหละ
อ่ะ
พี่จะเริ่มจากหน้าบ้านหมู่บ้านกีนแหละ
มาบ้านกีนอ่ะ
รู้แล้วนะว่าเพราะว่าไงบ้านพี่ก็ต้องผ่านด้านนั้นอยู่ดี
ไม่เออก็ได้ได้ไปอย่างนี้ก็ได้
ได้ได้ไงก็ได้
ใช่เพราะบ้านพี่อยู่ทางนี้อะมันก็ต้อง
แล้วแต่พี่แก๊ส
หรือ
ผ่านหน้า
เลย
ว่าพี่มาจากสายใต้สายใต้ใหม่จากสายใต้ใหม่ใช่ปะคะก็เนี่ยเรียบสายใต้ใหม่มาเรื่อย
บ้านกีน รู้จักจ้ะ ก็ ก็เส้นพุทธมณฑลน่ะ
แล้วก็เลี้ยวขวาตรงที่จะมาบ้านกีนเลี้ยวขวาปุ๊บ
ๆมันไม่ได้เส้นพุทธมณฑลไม่ได้พุทธมณฑลไม่ถึงถึง
ยังไม่พุทธมณฑลยังไปไม่ถึงขวาก่อนเลี้ยวซ้ายไปบางแค
แยกเข้าบ้านกินก่อนเออ
เลี้ยวซ้ายไปบางแคใช่ไหมเลี้ยวขวาไปบางใหญ่
มันจะมีทั้งหมดสามแยกถูกป่ะบางแคบางบัวทองพุทธมณฑล
เออเออใช่ใช่ใช่
เราไปบ้านกินที่อยู่ฝั่งขวาถูกป่ะ
พัทยาบางแสน
จ้าจ้าจ้า
ก็ตรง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 ไปเรื่อยๆเลยแล้วก็กลับรถใต้สะพานพอพอพอลงบางบัวทองแล้วอะก็มองขวามันจะมีศูนย์โตโยต้าอยู่น่าจะเป็นซอยสวนผัก
จะถ่ายให้
อ๋อ
อ๋อโอเค
เออแล้วก็เจอไฟแดงไฟแดงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้วกลับรถก็กลับรถทางออก
อืม
เอาให้ชัวร์
ไม่ต้องกลับรถอ่ะอ๋อก็มันเป็นสอง
นี่ถนนนครอินทร์
ไม่ไม่รู้
รู้แล้วรู้แล้วพี่จะเริ่มจากตรงนี้ไงเริ่มจากหน้าบ้านกีนตรงนี้ไงตรงตรงตรง
ใช่ใช่
แล้วอันนี้ใช่ไหม
ตรงไปไกลเหมือนกันระยะหนึ่งอ่ะเพื่อที่จะออกตลิ่งชันที่จะไปเส้นบรมอ่ะ
อ๋อแต่เราไม่ถึงไง
ไม่ถึงใช่เราถึงก่อน
ใช่ใช่ถึงก่อนเออใช่ใช่นึกออกละ
เออ
โอเคโอเคละแค่นี้เองก็ไม่ได้ไกลนะเพราะยังไม่ถึงตรงนั้น
ก็เมื่อกี้เขาแค่นี้กันตั้งนานแล้วเขาแค่นี้กันตั้งนานแล้ว
ไม่ไกล
แค่นี้เองอ่ะ
เออจ้า
เอากลับทั้งกล่องเลยเหรอคะ
อ่ากลับบ้านดี
ขับรถดีๆนะกิน
สวัสดีค่ะ
บายบาย
ขับรถน่ากลัวมากเลยอ่ะ
ไม่ไม่น่ากลัว
ขอสัก
น่ากลัว
ขับตามกินออกไปไหมออกซ้าย
ทุกวันนะพี่เห็นทุกวันอ่ะวันนั้นก็กินจะเข้าบ้านกินอยู่เลนขวาใช่ป่ะปื๊ดกินเหมือนแบบกินเหมือนแบบคนที่ไม่ได้จับพวงมาลัยแล้วก็รีบมาจับอ่ะคือคือ
ๆไปขับตามน้องออกไป
จับ
รถกินอย่างเงี้ยอ้าว
เห็นแล้วไม่มีรถไง
ไม่ใช่อ่ะอ้างพี่หมอน่ากลัวกว่าพี่ดาวอีก
ไปเฮ้ยพี่เราขับตามน้องออกไปเพราะเราจะได้ไปออกทางนู้น
เดี๋ยวพี่จะตามไปดูนะ
จ้า
เดี๋ยวพี่จะตามไปดู
บายเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ